ตอนนี้เรามาอยู่ที่อัน วัดห้วยบ้านเก่าเนาะหรือวัดพญานาคราชเนาะเนี่ยเนาะ
แม่นละ
เราอยู่ถนนหลวงว่ะพออัน เจดีย์เปิ้นงามมานานเลยเนาะทางบนพุ่นเนาะอันนี้ต้น
เพิ่นฮ้องว่าแหมอย่างจื้ออหย่างก็
อันมันจะอยู่ตรงเนี้ย
แม่นละ
ต้นต้นไม้มันรับเนาะ
เราต้องเอารถขึ้นไป
เดี๋ยวเรารถขึ้นไปพอ ก็ ว่าจะไปอันนี่นะ ว่าจะไปน้ำพุเจ็ดสีพอดีขี่รถไปขี่รถมา ฝนมันตกเนาะก็เลยโค้งปิกมาเหี่ยบ่
จ้ะ
เอาพอวัดนี่ดีกว่า ป้าเดี๋ยวเราเอารถเครื่องขึ้นไปบนปุ่นเนาะ
จ้ะ
นี่เราขี่รถขึ้นมาแล้วเนาะ เป็นเมทัลซีดแต่เปิ้นบอกตะกี้ เปิ้นบอกว่าท่านอาจารย์เปิ้นมาสร้างไว้แต่ว่าเปิ้นเสียไปแล้วอ่ะ ก็น่าจะบ่มีคนสร้างต่อเนาะนี่เนาะ พอจากหนทางขึ้นมานะเนี่ย บ่มีเปิ้นฮ้องว่าลกเนาะ ลกเลย เนี่ยครับหนทางที่ขึ้นมานี่คือลกเลยนะ วัดห้วยบ้านเก่าครับจื่อเปิ้นถามลุงเปิ้นตะกี้ ใน จี พี เอส รู้สึกว่าจะเป็นวัดพญานาคราชนะครับเนี่ย อ๋อมีคนอยู่อ่ะ มีเก้าจันก่อนว่าเปิ้นว่าได้
ขึ้นไปน่ะ
คือเปิ้นสร้างมาเสร็จไหนสักกำกะ
เจ้า
โอ้นะครับมี
มาเทสอะ
พ่อจตุคามรามเทพแต่เนาะ เห็นแล้วสะดุดตานะ อยู่ถนนหลวงบ่พอเข้ามามันสะดุดตาดีอ่ะ งามดีอ่ะ ว่าอย่าไป โอ้นี่ ว่าอย่าไปอันน้ำพุเจ็ดสีน้ำตกบัวตองอย่างน่ะขี่ไปแล้วฝนมันตกก็เลยไปสกรรมกงปีกมาอย่างเนี่ย เจดีเนี่ยเขาอยู่อัน ถนนใหญ่พอพอขึ้นมางามขนาดเลยอ่ะ มาแล้วกับฝน มอนมอนแม่นแม่นมาแล้วเนาะ เป็นวัดร้างแล้วก็ก็ไปอย่าใดนี่ โอ้ นี่มันมีรอย พระพุทธบาทเนาะ เดี๋ยวปะ แหม่ นี่เนาะบรรยากาศทางในเนี่ย ขึ้นทางใดล่ะนี่ ห้องน้ำมันอย่างก็ยังดีอยู่เลยเนี่ย จ้าง นี่อย่างนี่ เป็นข้าได้ขึ้นก็บ่ใจรู้นี่ เปิ้นบอกว่าอาจารย์พระอาจารย์ที่เปิ้นมาสร้างเนี่ยเปิ้นเสียไปได้ ปีกว่าๆแล้วนะครับเนี่ย ที่นี่เปิ้นน่าจะกำลังสร้างบันไดแล้วเนาะนี่เนาะ เออ น่าจะมีการสร้างบันไดแล้วครับ โอ้ อันนี้ก็บ่ได้ลบหลู่อย่างเด้อบ่แน่ใจนะครับว่าเป็นวัดร้างก็แต่ชื่อเพิ่นก็อยู่ใน Google Map อยู่นะ นะครับ โอ้โห สวยครับสวย สวยมากเลยอ่ะ โอ้นี่ถ้ามี การสร้างต่อนี่ผมว่า งามขนาดเลยนะครับเนี่ย เออ ตะกี้ก็ไม่ได้ถามลุงเปิ้นเนาะว่ากลายเป็นวัดร้างไปแล้วก็ว่าอย่าได้เนาะ อืม จะขึ้นไปก่อนเนี่ยลองขึ้นไปหน่อยเนาะ มีบันไดให้ขึ้นอยู่นะ ฮะ เดี๋ยวให้ขึ้นลองขึ้นไปดูสักหน่อย วัดห้วยบ้านเก่าเนาะเปิ้นฮ้องวัดห้วยบ้านเก่าฮ้องวัดห้วยบ้านเก่าดีกว่า ตะกี้เปิดพ่อก็ลืมไปแล้วนะว่าชื่อ วัดพญานาคราชก็ ตั้งนี้ก็ขึ้นได้นะ เอาตั้งนี้ก็ขึ้นได้ตั้งนี้ขึ้นได้อยู่ นะครับนี่ โอ้งามเนอะ เปิดใจเมทัลซีดหมดเลยอ่ะ งามครับงาม ก็คืออย่างโดนจิตโดนใจขึ้นมาบอกฮู้เนอนี่นะ ที่จริงกะว่าอย่าไป น้ำตกบัวตองอย่างปะ เอาป้าเดี๋ยว เตียววนสักหน่อยเนาะ น่าจะล้างไปแล้วล่ะนี่น่าจะล้างไปแล้วล่ะ ผมมีการสร้างต่อแล้วเนาะ ยุงก็นักหน่อยนะ สาธุ โอ้ นี่ครับ อุ้ยสาวน้อยมาขึ้นมาบรรยากาศวิเวกวังเวงมากเลยนะ โอ้เพิ่นก็สร้างไว้อย่างดีอย่างดีเลยนะครับเนี่ย พอดีพระอาจารย์ที่เปิ้นสร้างพระเจดีย์เปิ้นฮ้องว่าพระเจดีย์ผมแน่ใจนะ พระเจดีย์ว่าพระธาตุเนี่ยเปิ้นเสียไปแล้วนะครับมันมีการสร้างต่อ วัดห้วยบ้านเก่านะครับนี่ อืมแล้วจะยังได้ต่อล่ะ มีการสร้างต่อเปิ้นว่ามีเก้าจันก่อนอีนะ ปูเบื้องอย่างดีแล้วนะครับเนี่ย นั่น อืม โอ้นะครับนี่ แก้วมรกต โอ้เอามีคันไดขึ้นต่อเรื่อยๆครับ คันไดนี่ก็ ดูเหมือนจะแข็งแรงดีอยู่ขึ้นมาก่อนอ่ะ ต้องระวังหน่อย ว้าว อือหือ คืออึม อึมอ่ำหมูจะอู้อย่าง ผมมองว่าพระเจดีย์หรือว่าพระธาตุนะ แต่เป็นชื่อวัดห้วยบ้านเก่า โอ้ มีขึ้นต่อเรื่อยๆครับเนี่ย ผมจะขึ้นให้ดูเนาะ ขึ้นเต้าที่จะขึ้นได้นะ นี่ก็น่าจะยังบ่แข็งแรงดีเนาะ จันนี่ยังเป็น ยังเป็นเหล็กอยู่เลยอ่ะ โอ้นี่ โครงสร้างบนเป็นเหล็กเนาะ จันบนบนน่าจะยังบ่เสร็จดีนะครับเนี่ย โอ้ นี่จันที่ตัวใดแล้วผมรู้นะครับเนี่ย โอ้นี่น่าจะมีอย่างละ นี่น่าจะเป็นโครงสร้างอยู่นะครับเนี่ย มาถึงจันนี้ปุ๊บผมแน่ใจว่าจันที่ใดแล้วนะ อุ้ย มันจะมีตังเตียวอยู่เนาะ แหม หวาดเสียวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เอาไป พาไปดูนะครับ โอ้ อ๋อ จันโบนี่มีอย่างละนะครับมีอย่างละเนาะ โอเคผมน่าจะลงก่อนแล้วล่ะ ผมน่าจะลงก่อนแล้วล่ะเพราะมันมีอย่างแล้วเนาะ ตรงนี้ก็น่าจะยังบ่แข็งแรงนะครับ เพราะมันเป็นโครงเหล็ก เพราะมันยังเป็นโครงเหล็กอยู่ คือเนี่ย มันยังเป็นโครงเหล็กอยู่นะครับ แต่จันลุ่มที่ผ่านมาเนี่ย มันจะเป็นปูกระเบื้องหมดแล้ว นะครับขออนุญาตลงไปก่อน คือบางทีโครงสร้างมันบักแข็งแรงมันก็ แหม อาจจะอันตรายเนาะ เอาละครับเดี๋ยวลงไปก่อนเดี๋ยวไปเจอกันลุ่มพระธาตุครับผม ตะกี้ ตะกี้ผมน่าจะขึ้นไปได้สักช่วงกลางๆเนี่ยครับ เพราะว่าถ้าขึ้นต่อไปคงไหวนะ เพราะว่าโครงสร้างมันยังแข็งแรงเดียวเนาะ เปิ้นน่าจะสร้างได้สัก สี่ห้าจันอยู่อะเนาะ ขึ้นต่อไปไม่ไหวครับ ฝนตกผมละตอนนี้ ครับผมก็ ปามาพอหมอกพอหอมปากหอมคอเนาะวัดพญานาคราช หรือวัดห้วยบ้านเก่านะครับผม ทางหลังผมนี่ก็คือพระเจดีย์พระธาตุเนาะ เปิ่นใจเมทัลซีดแปลงเนาะ ขึ้นไปบัดสูดครับพระอาจารย์ที่เปิ้นสร้างได้ยินลุงเปิ้นบอกว่าเปิ้นเสียไปได้ปีกว่าแล้วนะครับโครงสร้างด้านบนยังบ่พอแค่แข็งแรงดีเตี้ยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีอย่างแล้วนะครับ พอดีผมมันอยู่ถนนหลวงปุ่นพอมามันงามดีอะเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ